พีทก็ดีพัฒน์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ทุกคนก็ได้เข้ามาทำงานที่สำนักงานทนายความแห่งหนึ่ง
ค่ะ
ภายใต้การดูแลของฉัตรทองและน้ำริน ผู้ที่รับบทนี้นะคะก็คือพี่ป๋อณัฐวุฒิและน้ำฝนพัชริน พี่คิงเนี่ยก็บอกว่าบทสรุปของตัวละครเรื่องนี้ยากที่จะคาดถึงที่สำคัญความรักเนี่ยอาจจะมากกว่าสี่เศร้าด้วยกัน
อุ้ย
ห้า
หก
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สิบเศร้า
โอ้โห
เอาไปฟังเขาคุยค่ะ
เราเป็นคนหวานอ่อนโยน มีน้ำใจแบบเป็นน่ารักแบบเป็นที่รักของบริษัททุกคนแต่จริงๆเราอะ อิจฉาอิจฉาคนนี้อยากเป็นเขา
คือเป็นคนที่แบบเหมือนแรงมาก็แรงกลับเป็นประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแบบก็จะไม่ค่อยถูกกับคนนี้
ครับ เหมือนจะเป็นตัวละครตัวเดียวที่รู้ทันหวาน เหมือนเขาสังเกตทุกคนในบริษัทตลอดเวลาเขาจะรู้ว่าใครเป็นนิสัยแบบไหนใครทำอะไรกับใครบ้าง
ใกล้ตัวเองมากเลยครับ ก็คือไม่มีอะไรฮะชิวๆหล่อๆครับผมมีอยู่แค่นี้ครับ แต่ว่าคือด้วยด้วย story ของเรื่องอ่ะคือด้วยความที่ background ของตัวนี้มันไม่ได้แบบซับซ้อนหรือว่าดราม่าอะไรมาก แต่ว่ามันจะมาพลิกเพราะว่าดันเจอสองคนนี้นั่นแหละครับจากต้นเรื่องไล่ไปถึงท้ายเรื่อง